สวัสดีครับทุกคน นี่คือหลังม่านเศรษฐี เมื่อไม่กี่เดือนก่อน อีแจยงประธานกลุ่มซัมซุงคนปัจจุบัน ได้ถูกจับกลุ่มและถูกคุมขัง ทุกย่างก้าวของซัมซุงมักจะส่งผลไปทั่วเกาหลีใต้ เนื่องจากซัมซุงอยู่กับชาวเกาหลีใต้มาแทบจะตลอดชีวิต วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของอีแจยงทายาทของซัมซุง อีกอนฮีพ่อของอีแจยง แต่เดิมเป็นลูกคนที่ 7 และไม่มีสิทธิ์ในการสืบทอดมรดก แต่พี่ชายของเขาต้องการให้พ่อถูกคุมขัง เพราะต้องการยึดอำนาจ ดังนั้นท้ายที่สุดอีกอนฮีจึงได้กลายเป็นประธานของซัมซุงโดยไม่ได้คาดคิดมาก่อน อีแจยงเป็นลูกชายคนเดียวของอีกอนฮี เขาไม่มีพี่ชายและน้องชาย การแข่งขันและแรงกดดันจึงมีน้อยมาก เขาสอบเข้ามหาวิทยาลัยในคณะประวัติศาสตร์ มหาวิทยาลัยโซล หลังจากนั้นก็ไปเรียนต่อด้านบริหารธุรกิจที่มหาวิทยาลัย KO ประเทศญี่ปุ่น และไปเรียนต่อปริญญาเอกอีก 5 ปี ในคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ทายาทที่ครอบครัวมั่งคั่งเช่นนี้ ทุกคนย่อมเป็นห่วงเรื่องการแต่งงานของเขา ในปี 1997 ทางครอบครัวจัดการเรื่องดูตัวให้อีแจยง โดยฝ่ายหญิงคือลิมเซยองทายาทของกลุ่มแดซัง ในปีนั้นกลุ่มแดซังเป็นกลุ่มธุรกิจด้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดในเกาหลีใต้ สมัยเด็กลิมเซยองแต่งตัวเหมือนคนธรรมดา เรียนในโรงเรียนมัธยมใกล้บ้าน จนกระทั่งมีครั้งหนึ่ง พักฮยอนจู แม่ของลิมเซยอง ที่เป็นลูกสาวของกลุ่มคัมโฮเอเชียนากรุ๊ปไปปรากฏตัวในงานประชุมผู้ปกครอง และเผลอเปิดเผยฐานะของตัวเอง ราวกับเรื่องราวในนิยาย ที่จู่ๆเด็กสาวธรรมดากลายเป็นทายาทมหาเศรษฐี เพื่อนนักเรียนและคุณครูต่างพากันอุทานว่า โอ้ my god แม่ของลิมเซยองและแม่ของอีแจยงเป็นสมาชิกของโบสถ์แห่งเดียวกัน ดังนั้นลูกของทั้งคู่จึงรู้จัก คบหาและแต่งงานกันโดยปริยาย พิธีแต่งงานจัดขึ้นอย่างหรูหรามาก แม้แต่พิธีกรของงานก็คือคังยองฮุน อดีตนายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้ หลังแต่งงานลิมเซยองได้หยุดเรียน และตามอีแจยงไปอยู่ที่ฮาร์วาร์ด ระหว่างอยู่ที่นั่น เธอได้สอบเข้าในคณะจิตวิทยา มหาวิทยาลัยนิวยอร์ก และให้กำเนิดลูกชาย เรียกได้ว่าอิ่มเอมใจมาก นึกไม่ถึงว่าในปี 2001 มีข่าวออกมาว่าอีกอนฮีป่วยเป็นโรคมะเร็งปอด หลังจากนั้นอีกอนฮีก็ไปรักษาตัวที่อเมริกา ลิมเซยองตั้งใจดูแลพ่อสามีอย่างเต็มที่ทำให้อีกอนฮีรู้สึกพอใจมาก แต่อาการป่วยของอีกอนฮีนับวันก็ยิ่งทรุดหนัก อีแจยงและลิมเซยองจึงต้องทิ้งการเรียนและกลับเกาหลีใต้เพื่อเตรียมรับช่วงกิจการของครอบครัว ตอนนั้นมีข่าวลือว่า หลังจากเป็นโรคมะเร็ง อีกอนฮีก็ยังเรียกหาหญิงสาวเพื่อมาบริการที่บ้าน คุณเป็นซูเปอร์แมนหรือเปล่า ป่วยหนักขนาดนั้นแล้วยังคึกได้อีก สุดท้ายแล้วหลังจากกลับมาเกาหลีใต้ ลีแจยงก็อาศัยอยู่กับพ่อแม่ จัดการภาระต่างๆของบริษัท ส่วนลิมเซยองทำได้เพียงเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้าน และอยู่ภายใต้การควบคุมของครอบครัว ถูกจำกัดการใช้ชีวิตในหลาย ๆ ด้าน เช่นมีครั้งหนึ่ง ลิมเซยองฟังเครื่อง MP3 ของโซนี่ แล้วแม่สามีมาเห็น จึงถูกตำหนิว่า เป็นลูกสะใภ้ของซัมซุงทำไมถึงใช้สินค้าของโซนี่ นี่ไม่เท่ากับเป็นการโฆษณาให้กับโซนี่หรอ และมีครั้งหนึ่งลิมเซยองพาลูกไปโรงเรียน แล้วถูกปาปารัสซี่แอบถ่าย จึงโดนผู้ใหญ่ตำหนิว่าดูแลลูกไม่ดี นี่คือตรรกะอะไรกัน รายละเอียดเหล่านี้ทำให้ชีวิตของลิมเซยองวุ่นวายมาก เธอเคยพูดกับอีแจยงหลายครั้งว่า อยากย้ายออกไปอยู่กันเอง แต่ก็ถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในที่สุดลิมเซยองก็อดทนกับการแต่งงานครั้งนี้มาตลอด 10 ปี จนกระทั่งในปี 2008 เนื่องจากเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ เหล่าแชโบลทั่วเกาหลีใต้ต่างได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง กลุ่มแดซังก็ได้รับความเสียหายอย่างมาก ลิมเซยองจึงขอร้องแม่สามี เพื่อขอให้ทางซัมซุงช่วยให้กลุ่มแดซังผ่านความลำบากครั้งนี้ นึกไม่ถึงว่าพ่อแม่สามีจะนิ่งเฉย สามีก็ไม่สนใจ ลิมเซยองที่ผิดหวังจึงตัดสินใจจากลา ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2009 เธอยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอหย่ากับอีแจยง หลังจากการฟ้องหย่าถูกเปิดเผยออกมา ก็เป็นกระแสไปทั่วเกาหลีใต้ ในตอนแรกทุกคนคิดว่านี่คือการยื้อแย่งเพื่อแบ่งทรัพย์สิน แต่นึกไม่ถึงว่าภายใน1สัปดาห์ทุกอย่างก็จบลง ทางซัมซุงอาจจะคิดว่าลิมเซยองไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว การรีบตัดความสัมพันธ์จึงเป็นหนทางที่ดีที่สุด ในที่สุดลิมเซยองก็ได้รับแบ่งทรัพย์สินมาเป็นมูลค่า 100,000 ล้านวอน หรือประมาณ 2,900 ล้านบาท เมื่อกลับมาสู่กลุ่มแดซัง เธอก็ตัดผมสั้น และช่วยกลุ่มแดซังที่หมดความหวังให้ฟื้นกิจการขึ้นมาได้ ปัจจุบันลิมเซยองในวัยเกือบ 50 ปี กลายเป็นเศรษฐีนีที่โด่งดังที่สุดในเกาหลีใต้ และคบหากับนักแสดงอย่างลีจองแจมาหลายปีแล้ว เราย้อนกลับไปที่เรื่องของอีแจยงกันดีกว่า ขอย้อนเวลากลับไปในปี 2000 ในตอนนั้นอีแจยงเพิ่งกลับมาเกาหลีใต้ และตัดสินใจจะทำกิจการของตัวเอง ภายในเวลาไม่นาน เขาได้ก่อตั้งบริษัทเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตถึง 10 แห่ง แต่น่าเสียดายที่ไม่มีบริษัทไหนก้าวหน้าเลย อีแจยงจึงทำได้เพียงกลับไปเป็น COO ของซัมซุง แต่ก็โชคร้ายที่ในปี 2008 อีกอนฮีพ่อของเขาถูกต้องสงสัยเรื่องการหลบเลี่ยงภาษีและติดสินบนเจ้าหน้าที่ โดยถูกตัดสินจำคุก 3 ปี รอลงอาญา 5 ปี อีกอนฮีจึงจำเป็นต้องลงจากตำแหน่ง CEO เป็นการชั่วคราว และเนื่องจากอีแจยงช่วยพ่อถ่ายโอนทรัพย์สินจึงถูกเชื่อมโยงไปด้วย ในปี 2009 เขาลี้ภัยไปอยู่ที่เมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน เรื่องที่ประธานบริษัทซัมซุงถูกฟ้องร้อง ราวกับกลายเป็นประเพณีของตระกูลนี้ไปเสียแล้ว ก่อนหน้านี้ในปี 1996 อีกอนฮีเคยถูกเนรเทศโดยประธานาธิบดีคิมยองซัมมาแล้ว และในปี 2008 ก็ถูกเนรเทศโดยลีมยองบัก หลังจากพ้นกำหนดการเนรเทศ อีกอนฮีกลับมารับตำแหน่งในซัมซุง โดยอีแจยงก็กลับมาพร้อมกันด้วย และรับตำแหน่งรองประธานของกลุ่มซัมซุง ควบกับตำแหน่ง COO สิ่งที่อีแจยงต้องเผชิญเมื่อกลับเข้ามาในซัมซุงก็คือ การช่วงชิงสิทธิ์ในการสืบทอดกิจการกับน้องสาวอีก2คน อันดับแรกเขาเริ่มลงมือกับอีโชฮุน ซึ่งเป็นน้องสาวคนที่2 อีโชฮุนเป็นเจ้าหญิงแห่งซัมซุงที่มีความสามารถโดดเด่น เคยดำรงตำแหน่งรองประธานของบริษัทเชอิลอินดัสทรีอิงค์ซึ่งเป็นกิจการเครื่องนุ่งห่มที่ใหญ่ที่สุดภายใต้กลุ่มซัมซุง หลังจากอีแจยงกลับมา เขาก็รีบเลื่อนตำแหน่งให้น้องสาว เป็นประธานฝ่ายเครื่องแต่งกายของสวนสนุกเอเวอร์แลนด์ ถึงแม้จะเป็นตำแหน่งประธานฝ่าย แต่อีแจยงมีหุ้นส่วน 25% ในสวนสนุกเอเวอร์แลนด์ เท่ากับว่าเขาเปลี่ยนให้น้องสาวมาเป็นพนักงานระดับสูงของบริษัทตัวเอง ส่วนอีบูจินเมื่อเปรียบเทียบกับอีโชฮุนแล้ว เธอกลับโดนเอาเปรียบมากกว่า น้องสาวคนนี้หน้าตาดีและมีความสามารถ โรงแรมซิลล่าที่อยู่ภายใต้การดูแลของเธอก็มีผลประกอบการที่ดีมาก สามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นอีแจยงจึงไม่สามารถจัดการอย่างโจ่งแจ้ง เขาต้องค่อยๆวางแผนอย่างช้าๆ อีแจยงมีแผนการที่จะจัดการกับอีบูจิน ตั้งแต่ตอนที่น้องสาวแต่งงานแล้ว ในตอนนั้นอีบูจินยืนกรานว่าจะคบหากับบอดี้การ์ดที่ชื่ออินวูแจ อีแจยงเป็นหนึ่งในไม่กี่คนในครอบครัวที่สนับสนุนน้องสาวในเรื่องนี้ เพราะเขารู้ดีว่าถ้าน้องสาวแต่งงานกับบอดี้การ์ดพ่อจะต้องโกรธแน่นอน แล้วสิทธิ์ต่างๆในครอบครัวก็จะเอ็นเอียงมาทางเขา ในปี 2014 อีกอนฮีเข้าโรงพยาบาลด้วยโรคหัวใจ อีแจยงจึงเป็นผู้ดำเนินกิจการธุรกิจผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้า ซึ่งเป็นหัวใจหลักของซัมซุงและกลายเป็นผู้บริหารที่แท้จริงของซัมซุง หลังจากเข้ารับตำแหน่ง อีแจยงก็ปรับรูปแบบการดำเนินกิจการภายในซัมซุง เขาอนุญาตให้บริษัทต่างๆในเครือซัมซุงถือครองหุ้นกันและกันได้ เพียงเท่านี้เขาก็สามารถอาศัยการถือหุ้นเพื่อเข้าควบคุมหลายๆบริษัทที่อยู่ในเครือซัมซุง และอีบูจินก็ค่อยๆถูกทอนอำนาจ ขณะเดียวกันอีบูจินก็เหนื่อยล้าทั้งกายและใจกับคดีความเรื่องการหย่าร้างกับบอดี้การ์ด เธอจึงต้องยอมรับให้อีแจยงเป็นผู้บริหารสูงสุดของซัมซุง หลังจากอีแจยงเข้ารับตำแหน่งก็ต้องเผชิญกับวิกฤตที่ใหญ่ที่สุดของซัมซุง ในปี 2016 โทรศัพท์ซัมซุงโน้ต 7 เครื่องหนึ่งเกิดการระเบิดบนสายการบินของอเมริกา และภายในเวลาสั้นๆเพียง1เดือน มีโทรศัพท์ 70 กว่าเครื่องที่ระเบิดในอเมริกา ทำให้ซัมซุงที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือชื่อดัง กลายเป็นโรงงานผลิตระเบิดชื่อดัง ในเดือนกันยายน ทางซัมซุงจึงตัดสินใจเรียกคืนโทรศัพท์ซัมซุงโน้ต 7 จากหลายประเทศ ในปี 2017 เรื่องราวอันโชคร้ายได้เกิดขึ้นอีกครั้ง มีข่าวอื้อฉาวทางการเมืองในเกาหลีใต้คือ คดีของเพื่อนสนิทพักกึนเฮ เรื่องมีอยู่ว่าประธานาธิบดีพักกึนเฮ มีเพื่อนสนิทชื่อว่าชเวซุนซิล ชเวซุนซิลมีลูกสาวชื่อว่าชุงยูรา ชุงยูราอาศัยความสัมพันธ์นี้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยสตรีอีฮวา หลังจากนั้นก็มีการโอ้อวดถึงความร่ำรวยผ่านทางอินเทอร์เน็ตทำให้ชาวเน็ตรู้สึกขุ่นเคือง ในขณะที่ทุกคนกำลังทำความรู้จักกับชุงยูรา ก็พบเบาะแสว่าแม่ของเธอคือชเวซุนซิล และได้รู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างชเวซุนซิลและพักกึนเฮ ชเวซุนซิลที่ไม่ได้มีตำแหน่งอย่างเป็นทางการ แต่กลับสามารถแก้ไขบทพูดของพักกึนเฮได้ตามต้องการ และในคอมพิวเตอร์ของชเวซุนซิลก็มีเอกสารลับทางราชการอีก 200 กว่าฉบับ เมื่อสืบสาวต่อไปทุกคนก็พบอีกว่าที่แท้พ่อของชเวซุนซิลเป็นผู้นำลัทธิทางศาสนา ทำให้ทุกคนนึกถึงเหตุการณ์ในปี 2014 ที่เรือเซวอนล่มอย่างลึกลับ เหตุการณ์นี้โด่งดังมาก โดยทั่วไปจะคิดว่าเป็นการเมินเฉยไม่ยอมเข้าช่วยเหลือ จนในที่สุดต้องสูญเสียชีวิตของนักเรียนมัธยมหลายร้อยคน ด้วยเหตุนี้จึงมีการพูดถึงทฤษฎีสมคบคิดว่าพักกึนเฮอาจจะต้องการถวายเครื่องสังเวยให้กับลัทธินี้ และท้ายที่สุดพักกึนเฮก็ถูกรัฐสภาเกาหลีใต้ฟ้องร้อง แล้วเรื่องราวเหล่านี้เกี่ยวข้องอะไรกับซัมซุง จากการสอบสวนของอัยการ อีแจยงเคยมอบเงินสินบนประมาณ 43,000 ล้านวอน หรือประมาณ 1,200 ล้านบาทให้กับชเวซุนซิล เพื่อแลกกับอิทธิพลทางการเมือง จุดประสงค์ของการติดสินบนก็เพื่อให้รัฐบาลเกาหลีใต้สนับสนุนการควบรวมกิจการของซัมซุง C&T และเชอิล อินดัสทรี อิงค์ ซึ่งเท่ากับเป็นการรวมอำนาจในซัมซุงไว้ที่เขาทั้งหมด นอกจากนี้อีแจยงยังอ้างเหตุผลเรื่องการฝึกทักษะการขี่ม้า เพื่ออัดฉีดเงินทุนให้กับบริษัทแห่งหนึ่งของเยอรมันอย่างต่อเนื่อง โดยผู้ที่ได้รับผลประโยชน์โดยตรงก็คือ ลูกสาวของเพื่อนสนิทพักกึนเฮ ในระหว่างการสอบสวน อีแจยงเน้นย้ำอยู่หลายครั้งว่า ผมเป็นเพียงเหยื่อในการแย่งชิงอำนาจ พวกคุณอย่ามาโทษผมสิ นั่นก็หมายความว่าตัวเองถูกบังคับให้จ่ายเงินสินบน ช่างเป็นเหยื่อที่ดีจริงๆ ในการพิจารณาคดีครั้งแรก อีแจยงถูกตัดสินจำคุก 5 ปี ในการพิจารณาคดีครั้งที่ 2 เปลี่ยนจาก 5 ปีเป็น 2 ปี 6 เดือน โดยรอลงอาญา 4 ปี ในตอนนั้นหลังจากอีแจยงถูกปล่อยตัว ก็ต้องเผชิญหน้ากับประธานาธิบดีมุนแจอิน ผู้ซึ่งให้คำสาบานว่าจะต่อสู้กับกลุ่มอำนาจแชโบจนถึงที่สุด ไม่กี่เดือนหลังจากที่อีแจยงถูกปล่อยตัว มุนแจอินและอีแจยงได้ไปปรากฏตัวพร้อมกันในพิธีปิดการก่อสร้างโรงงานของซัมซุงในอินเดีย ภายในงานอีแจยงเกรงใจมุนแจอินมาก เวลาโค้งคำนับ ศีรษะแทบจะจรดพื้น สถานการณ์ในตอนนั้นละเอียดอ่อนต่อทั้งสองฝ่าย มุนแจอินในฐานะประธานาธิบดีนักปฏิรูป เนื่องจากเรื่องราวความวุ่นวายภายในประเทศ และสงครามการค้ากับญี่ปุ่นทำให้แรงสนับสนุนลดลงไปช่วงหนึ่ง ในตอนนั้นเขาจึงต้องการการสนับสนุนจากซัมซุง ส่วนอีแจยงก็มีจุดอ่อนอยู่ในกำมือของมุนแจอิน นั่นก็คือคดีเก่าของพักกึนเฮ ที่ยังไม่มีข้อสรุปแน่นอน ทั้งสองคนจึงมีความสัมพันธ์อันละเอียดอ่อนที่ถ่วงดุลยภาพกันอยู่ ในเดือนพฤษภาคมปี 2020 อีแจยงได้เผยแพร่บทความขอโทษต่อสาธารณชนของตนเอง โดยมีคำสัญญาใน 3 ประเด็นคือ จะไม่ให้ลูกของตนสืบทอดกิจการของซัมซุง จะเสริมสร้างความเข้มแข็งของสหภาพแรงงานภายในซัมซุง จะมุ่งเน้นการสื่อสารกับสังคมให้มากขึ้น คำสัญญาฉบับนี้แสดงให้เห็นถึงความอ่อนแอของอีแจยง ความจริงแล้วเหตุผลของการก่อตั้งกลุ่มอำนาจแชโบ ก็เพื่อสร้างระบบการสืบทอดมรดกในตระกูลของพวกเขาเอง หลังจากอีแจยงเผยแพร่บทความขอโทษต่อสาธารณชนแล้ว ก็มีการคาดเดากันไปหลายทางว่า มุนแจอินจะยังโจมตีอีแจยงต่อไปหรือไม่ ในเดือนตุลาคมปี 2020 อีกอนฮีเสียชีวิต ที่พึ่งสุดท้ายของอีแจยงจึงสูญสลายไป หลังจากนั้นเมื่อต้นปีที่ผ่านมามีการพิจารณาคดีครั้งสุดท้ายของอีแจยง โดยเขาถูกตัดสินให้จำคุกเป็นเวลา 2 ปี 6 เดือน เรื่องราวของซัมซุงในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่องของเรานะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ